เถ้าแก่เดือด เรียกผมขึ้นออฟฟิศด่วน รู้ว่าลูกน้องไม่ได้เงิน เถ้าแก่โมโหอย่างแรงเลยครับวันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ เห็นมือเจ้าของยามใดปวดใจยามนั้นครับพี่น้อง มื้อนี้ผมตัดสินใจแล้วว่า ผมอ่านคอมเมนต์จาก พี่ๆน้องๆที่คอมเมนต์มาในคลิปนั้นว่า คุณควรสิเว้าแล้วอย่าปล่อยไว้แบบนี้ มันนานเกินไปแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจบอกเถ้าแก่มื้อเช้านี้ผมบอกลูกชายเถ้าแก่ก่อน แล้วเถ้าแก่ของโรงงานบริษัทนะครับ ผมบอกลูกชายเถ้าแก่ก่อนลูกชายเถ้าแก่ว่า ไปบอกเลยไปบอกพ่อฉันเลยอยู่ทั้งออฟฟิศว่าท่าน พอดีเถ้าแก่ก็ลงมาพอดีก็เลยเอิ้นมาคุยกันทั้งพ่อทั้งลูก ก็เลยคุยกันเถ้าแก่ว่าแม่นหยังว่าท่าน ฉันยังบ่ทันได้เงินค่าโอทีจาก ผู้รับเหมาเลยจากช่างประจำโรงงานเลย เฮ้อว่าซั่น มึงคือบ่บอกกู มึงคือบ่บอกหยังก็ตอนนี้ ผมบอกว่าฉันบ่ได้มา4 เดือนแล้ว ผมบอกกระดาษที่ผมเขียนไว้เดือน12เดือน1เดือน3เดือน4 4 เดือนแล้วที่ฉันบ่ได้เอาให้เราเบิ่ง เฮ้ยเป็นหยังคือบ่มาบอกตั้งแต่โดนๆมึงคือบ่เขียนใบเวลาขึ้นมาออฟฟิศ มึงต้องเขียนใบเวลาทุกเดือนขึ้นไปหากูอยู่ออฟฟิศ เอามาให้ลูกชายกูนี่ มึงก็บ่บอกกู มือฟาดใส่บ่าไหล่ผมมึงก็บ่บอกกูทีแรก เฮ้ยว่าซั่นเฒ่าแก่ศูนย์บักใหญ่เลยเฒ่าแก่มื้อนี้ สงสัยสิไปจัดกันสิจัดหนักกันอยู่กับช่างประจำโรงงานมื้อนี้นะลูกพี่ผมนี่ล่ะสงสัยสิไปจัดลูกพี่ผมคักอยู่มื้อนี้ นะมื้อเช้านี่ผมบอกมื้อเช้านี่ เฒ่าแก่นี่กำกำปั้นอยู่จังซี่แหละนี่ ก็บ่บอกแต่ที่แรกคือบ่เอาใบเวลามาให้กูไปเอาใบเวลามาเดี๋ยวนี้ ใบเวลามึงอยู่ไสมึงเขียนไว้มึงเอามาอยู่ไสเอามาให้กูเดี๋ยวนี้เอาคืนเอาไปออฟฟิศบอกลูกพร้อมบอกลูกว่าเคลียร์เงินให้เขาเลยมื้อนี้ เคลียร์เงินให้เขาเลยมื้อนี้ไปเอาใบเวลามาทั้งเบิดเคลียร์ให้เขาเลยมื้อนี้เงิน3 ล้านกว่าเนาะ บอกลูกพร้อมลูกก็โอเคโอเค ลูกก็ว่าสิเคลียร์เงินให้ คือสิเคลียร์เงินของเฒ่าแก่ให้ก่อนแล้วเพิ่นสิไปหักนำกันอีกทีหลัง โอ้มื้อนี้เฒ่าแก่เดือดคักมื้อนี้วันนี้ ผมก็เลย บอกว่าตอนนี้ใบเวลาเนี่ยอยู่นำลูกพี่ผม ลูกพี่ผมยังบ่มาผมว่าถ้าลูกพี่มาไปเอาใบเวลามาให้กูเลยกูจะให้เขาเคลียร์เงินให้มึงเดี๋ยวนี้ ให้เคลียร์ให้มึงมื้อนี้เลยว่าซั่น ผมก็เลยเอาโอเคโอเคโอเคผมก็เลยว่าโอเค พอดีพอลูกพี่ผมมาเราก็บ่รู้แล้วว่าผมบอกเฒ่าแก่แล้ว เราก็มาถามผมมื้อวานได้กี่ตัวกี่ตัวงานได้เท่านั้นเท่านี้เท่าไหร่จังซี่นะมาถามผม ผมก็เฉยๆอยู่ บัดที่นี่ ช่วงกินกาแฟล่ะเบรกกินกาแฟแล้วผมก็เลย ผมก็เลยโอ้สิบอกดีหรือบ่บอกดีจังซี่นะ ผมก็เลยบอกเฒ่าแก่ไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าเฒ่าแก่ยังบ่ต้องเว้าเด้อเดี๋ยวฉันสิไปถามลูกพี่ฉันก่อนจังซี่นะ พอดีผมก็เลยไปหาแกลูกพี่ เจ้าสิให้เงินฉันยามใดนี่ เบิ่งเวลาเบิ่งปฏิทิน โอเค เป็นอาทิตย์หน้าเด้อว่าซั่น อาทิตย์หน้าบอกว่าอาทิตย์หน้า ถ้าบ่อาทิตย์หน้าก็เป็นมื้ออื่นว่าซั่นว่า ไม่อาทิตย์หน้าก็เป็นพรุ่งนี้วันนี้ยินว่าซั่น ผมก็โอเคโอเคผมก็เลยโอเค เพิ่นบอกมาว่าซั่นผมก็เลยโอเคบัดที่นี่ พอหลังจากกินกาแฟแล้วผมก็มาเฮ็ดงานผมได้ สักพักหนึ่ง เห็นเฒ่าแก่กับลูกชายเพิ่นอยู่ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ผมก็เลยไปหาอีกผมกำลังสิเอื้อนหาเฒ่าแก่ว่าฉันบอกลูกพี่ฉันแล้วเด้อว่า ฉันขอเงินลูกพี่ฉันจะให้แล้วผมกำลังสิว่าเฒ่าแก่บอกฮอกจ้องหาขี้หมาว่าซั่นฮ้องมาเลยฮอกจ้องหาขี้หมากูไปบอกเขามาเดี๋ยวนี้ว่าซั่น <laughs> เอ๊ะมาดิผมก็แฮง แบบก็ยังมีความเกรงใจเขาอยู่ว่า ก็บ่อยากทำลายจิตใจเขาผมย้านเขาไปด่ากันเพราะคนบ้านนี้คันมันเว้ามันเว้าเลยมันว่าให้กันมันบ่ได้สนใจเด้ เฒ่าแก่เราก็หวงลูกน้องเราคือกันเพราะว่าเราเป็นคนเอาผมมาฝากไว้กับผู้นี้ เพราะว่าคนคนนี้บ่มีผู้ใดอยากเฮ็ดงานกับแกเลย คนไทย6คนที่เคยอยู่นำกัน6คนตะกี้นี่ ไม่มีใครอยากทำงานกับคนคนนี้เพราะแกเป็นคนใจร้อนเป็นคนอารมณ์ร้อน มีผมนี่เป็นบ้าอยู่นำแกได้ผู้เดียวคนคือกันมาเลยอยู่นำกันได้ที่ได้บุญ5ขวบมันนี่ก็ได้ เฒ่าแก่ก็เดือดเลยมื้อนี้กูไปบอกเขามาเดี๋ยวนี้คอกจองหาจีหมามึงบ่ต้องเป็นห่วงเลย เดี๋ยวกูจัดการให้ว่าซั่นกูบอกเขาแล้วว่าซั่น ผมก็เอาแล้วเด้อบาดที่นี่หลังจากนี้ไปนี่เบิ่งหน้ากันได้บ่เนาะกูกับลูกพี่ว่าผมก็คิดเด้ผมก็คิดล่ะบัดที่นี่ ตอนกินข้าว ผมกินข้าวอิ่มแล้ว ผมกินข้าวอิ่มแล้วผมก็เลย ไปแปรงฟันอยู่ห้องน้ำ ลูกพี่ผมกินข้าวแล้วแล้ว ย่างกายหน้าห้องน้ำไปย่างกายหน้าผมปึ๊ดไปเลย <laughs> เอาของไปขายบาดที่นี่ เอาของเอาอิหยังไปขาย บัดที่นี่ไปขายรอบแรกแล้วกลับมาอีก มาพาผมมาเอาของอยู่นี่อีกไปขายอีก ไปแล้วโดนเติบแล้วก่อนที่ไปบอกผมว่า ถ้ามื้ออื่นกูได้เงินเดี๋ยวกูสิให้มึงมื้ออื่นเด้อ ถ้าบ่ได้มื้ออื่นกูก็สิให้มึงอาทิตย์หน้าบอกอีกรอบที่สอง ก่อนสิเบรกว่าหั่นนี่ก่อนสิเบรกสิ3 โมงนี่ผมเบรก3 โมงนี่ผมมาเว้านี่ เฒ่าแก่ ปิดเครื่องปิดเครื่องมานี่มานี่มาซั่นเอิ้นผมไปอีกเฒ่าแก่น่ะ มานี่ ผมปิดเครื่องปุ๊บแม่หยังไปเอาใบเวลามึงมาใบเวลามึงเฮ็ดมาจักเดือนจักเดือนไปเอามาเดี๋ยวกูเคลียร์ให้มื้อนี้ว่าซั่นเฒ่าแก่เอิ้นผมไปเมื่อกี้นี่น่ายากเลยเฒ่าแก่โมโหลูกน้องบ่ได้เงินเนาะ ผมก็เลยว่าเฒ่าแก่ ฉันบอกลูกพี่ฉันแล้วลูกพี่ฉันว่า บ่ได้มื้ออื่นก็สิให้จะให้อาทิตย์หน้าเด้อผมก็เลยว่าจั่งซี้ เออเขาสิให้มึงอยู่แม่นบ่ให้อยู่ผมก็เลยว่าให้อยู่ ฉันบ่ต้องเฮ็ดแล้วแม่นบ่ บ่ให้ฉันเฮ็ดบ่ให้ฉัน เคลียร์เงินให้แล้วแม่นบ่เฒ่าแก่ว่า ผมก็เลยว่าบ่ต้องเดี๋ยวลูกพี่ฉันจะให้อยู่ก็เลยว่าเออคันซั่นก็ได้ว่าซั่นผมก็ได้ขอบคุณครับคำซามิดาเออตบหลังไป ตบบ่าผมก็ว่าซั่นแกก็เลยไป นี่ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาคอมเมนต์ ผมต้องบอกนะครับว่า 80% ที่ผมกล้าตัดสินใจที่ถามลูกพี่ เพราะคอมเมนต์ของพี่น้อง ที่มาให้กำลังใจแล้วมาคอมเมนต์ผมบอกว่าบอกเขาเลยเจ้าจะปล่อยไว้แบบนี้ ผมก็นอนคิดอยู่เมื่อคืนนี่เอ๊ะกูเฮ็ดจั่งใดดีนะ ผมก็เลยตัดสินใจ บอกแกมื้อนี้ บอกมื้อนี้ สุดท้ายแกก็เลยจะให้ผม ถ้าผมบ่เว้าผมก็ยังบ่รู้ว่าอีกตอนไหนก็สิเรื่อยๆไปเฉยๆคือหยังเรื่อยๆ คือบ่มีหยังเกิดขึ้นเอาใบเวลาให้ก็เฉย เฒ่าแก่นี่บอกเลย ที่นามึงตอกการ์ดพร้อมตอกการ์ดพร้อมแล้วไปให้เขาเซ็น โอ้ยพ่อใหญ่นี่มาตักหยังยามคนเบรกมาเฮ็ดหยังก็ยามคนเบรกเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยพ่อใหญ่นี่ก็บ้างานคักอีหลีเด้ยามเขาเบรกก็บ่อยากเบรกนำเขา มันเป็นเวลาเบรกครับพี่น้อง นะครับ ก็สรุปว่า ผมจะได้อยู่เงินนี่ ผมจะได้อยู่ถ้าบ่เว้าบ่รู้ว่ายามใดสิได้ครับพี่น้อง ผมบ่จะบอกว่าเกาหลีขี้โกง ผมบ่อยากเว้าคำนี้ เพราะมันบ่ได้เป็นทุกคนมันเป็นเฉพาะคนบ่ว่าประเทศใดก็เป็นเฉพาะคนแต่เท่านี้เฮ็ดผมหลายเทื่อแล้ว ปีกายนี่ยืมเงินผม100,000เอามาซื้อสปริงเอามาซื้อสปริงมาใส่อุป ในงานนี่100,000 วอน ครบเดือนหนึ่งผมถามเอาเงินที่แกยืมผมไป100,000 วอน รู้อยู่อะไรอะไรอยู่โอนอะไร อะไรอะไรเลยอะไรรู้อยู่กูรู้อยู่ คล้ายๆว่ามึงย่านบ่ได้บ่ประมาณนี้นะบอกกับผมนะ ผมก็เลยห่วย ผมก็เลยบ่กล้าถามแกอีก3 เดือนผมก็ได้ผมเขียนใส่ข้างฝานี่ เขียนใส่ข้างฝาพร้อมว่า2019เดือน3อัน ตาเตี้ยยืมเงิน100,000 วอนผมเขียนไว้เลย3 เดือนผมค่อยได้โอ๊ยกูลืมแล้วกูขอโทษกูลืมว่าซั่นนั่นเห็นบ่ คันโดนไปก็สิลืมคือกันอันนี้มันบ่แม่นการเป็นการ บ่แม่นเป็นการลืมแล้ว คนตั้งใจ ที่จะเฉย ถ้าผมสิประหักประหารกันเดือน2 เดือน3 เดือนแล้วมาทวงนี่มันก็จั่งใดอยู่เพราะว่า แต่เก่าแก่ก็บ่เคยเป็นแบบนี้เด้ก่อนๆมาใหม่ๆนี่ อยากให้ผู้ใดเฮ็ดงานเอาเงินให้ก่อนเอาเงินให้ก่อน นี่ ขนาดหัวหน้าผมนี่ปั๊มตึมๆอยู่นี่ แกเอาเงินให้ผม 100,000 สิให้มาเฮ็ดงานวันเสาร์นำผม หัวหน้าผมคิดว่าผมบ่ทำ สิบ่เฮ็ดเลย เงิน 100,000 วอนบ่เอาเลย โอ้ย ไม่ทำหรอกว่าซั่น ผมก็เลยว่า เอ้า ผมก็ทำอยู่ เอ้า เออ ถ้าพี่หนองทำผมก็ทำว่าซั่น นี่ คนอยู่นี่บ่มีผู้ใดอยากเฮ็ดงานกับแกจักคน ยิ่งแกมามีปัญหาเรื่องเงินกับผมอีก บัดที่นี่นี่ ยากเลยบัดที่นี่ ในอนาคตนี่ ถ้าแกยังเป็นอีกแบบนี้ ผมก็จะบ่เฮ็ดโอ มื้อนี้บอกผมเฮ็ดโออีกต่างหาก เฮ็ดโอเด้อ เฮ็ดเงิน ได้เงินหลายๆ ว่าซั่น โอ้ย ยังว่าได้เงินหลายๆ ตัวเงินบ่อยากจ่าย ผมว่า คิดในใจ ผมบ่เว้าดอก ผมก็โอเค อาราซึมดา ผมก็เว้าได้แค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ผมมา ซอยการตัดสินใจของผมถึง 80% ถ้าเรื่องนี้มันมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับพี่น้อง เพราะว่าผมก็ติดตามมา 2-3 มื้อแล้ว ผมบ่รู้ว่ามื้อใดสิได้ ก็บ่มื้ออื่นก็เป็นอาทิตย์หน้า คือแกว่านะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณอีหลี ผมก็ทั้งขอบคุณทั้งเฒ่าแก่นำที่เพิ่นก็เป็นอีกแรงหนึ่งที่ไปกระตุ้นเขา คงจะคุยกันหนักอยู่ล่ะ ถ้าได้เว้าคือเว้ากันหนักเลยบ้านนี้ เขาบ่ค่อยปรานีกันเด้นะครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะครับเด้อที่ให้กำลังใจสนองตลอดมาครับผม มื้อนี้ผมฝากไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมสิได้เงินมื้อใดครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ